อนุสนสืบเรื่องชาดกเทศนิทานไข่มหาพ้นชมไพระดาดาดงกวาง หลังจากล่วงผ่านได้เท่าพามไปตามซองมองเบื้องเขาเราเยินเดินดันก็ดุงเดียว ลัดเล่งเลี้ยวถึงเขตพระฤาษีพระมุนีทรงศีลเสือจุดตาทานนะลาติการสิมาเยี่ยมสุริโยคอยตำคำพอดีมืดม่วงสิเศร้าหอนผ่อนกาย ลวงเข้าไปเขตใต้ไหวทานพระฤาษีอัญชุลียยุกอภิวันธนานอม จอมมุนีก็เลยเว่าจับสำเนาสีดาว่าดูก่อนพระมนาเจ้าสิมาบัวปีนกถึงพี่เรื่องยัง พระเวทมาอยู่ยังกลางป่าไผ่นาหนีเมืองมาเพราะทำทานสู่ประการเมื่อสิ้น มาถือศีลอยู่ในดาวดอมมัสีและลูกอ่อนยังตั้งแต่ผ่าพรนุ่งข้าเคียงเท่านั้นแนวเสียให้กะบ่มี ยังนำมาหอดพี่สิพี่ปนนุ่นขอสร้างบ่มีเมืองพ่อบ่อยากอายดินฟ้า หรือเสมาขอลาสองกุมารลูกทานเจ้าก็สร้างนาดานสิกวนทานอยู่บ่ไหว พามได้ยินเพื่อนนายถูกประมาเสียสีซ้ำถูกตีปลายข้างเอาอัศจรรย์โอ ปาติโท พระองค์นี้สร้างหูดีสอดส่องจังเม็นท้ายถูกต้องถึงมองบอนประสงค์ สร้างหูจักสอส่องหาติงมันแก้วบ่แม่นแนวเดือกูสิคู่คืน ให้ยืนเสริม เอาละเนื้อข้าวนี้ปัญญามีสิใส่เบิงตัวเขามาบ่ทันเนืองหนีจากเสือมาพ่อแขมสิดีแย่กะสร้างมัน มาจนตรอกว่านั้นบ่ได้วันเสียวจริงคิดแล้วหลิงเห็นทางวางเสียก่อนแก้ม แล้วจึงแลดูหน้าจุดตาจ้องตอบยืดตัวตรงตวาดเราพระคุณเจ้าอย่าเก่าจาง ฟังความผมสากลนายาฝ่าว่าจาไข่ทางทรงเสียนเป็นชี้ไพรสิกาวจาระวังบาง ผมเดินทางข้าวนี้บัญชามีให้เข้าป่าสนชัยองค์ราชามาเชิญพระเวทเจ้าโดขึ้นเข้าสู่ปราง บ่แม่นผมนี่อ้างผู้หานป่ากับคนเดียวนี่แล้ว อาสาเที่ยวทางหกจังพานดงมาเพียเจ้าสีพี่ทั้งข่ายมีหลายแต่หากหลายหลายก็หลายแต่ไม่ลำสิใส่กะบ่มี ได้บักเท่าผู้นี้ละกาเดียวเดินเดียวเลี้ยวบงคนในมันคักยาสะเดาแปงเว้า เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าสำเนาให้มันมวนยาสะเว้ากวนกวนเห็นว่าพระผมจังวายสิขอยังก็นั่งน้ำ ลูสีนางนางามพอถึกศอกพามกับในตำนานก็ยอมรับบอกว่าเทวดาช่วย จังเออไว้ให้พามยังเมียงกะยอมอผลพระลามากไม่กะยอให้ เจ้าสู้เกียนนันดอกน้ำสาธา ลาติการพามเสียนฟ้าสว่างวิหาพระมนาสิเดินทางห่างพระฤาษีเทา องค์มุนีจาเว้าพันลนาบนบอกตะวันออกเดเสียนทางนี้ทางไป เขาลูกนานมีซื้อไว้คันธมาดวงหอมไก่จากภูเขาหอมแม่นมหานาทีกว้าง ผู้เขาหลวงอยู่ทางน้ำไพนากว้างใหญ่เดียระดาษมูไม่นกไปนาสิหงหิน นะ เว้นจากแล้วสิเป็นแก้วเอาเห็นคือดังเห็นผุนแปงละดาดดาแนวไม่ สัตว์ในไผ่ลายหล่นสารวนมากมูมองนั้นอยู่หอมหวยสากวงควงสวรรค์ ที่ว่างนั้นเป็นมองอยู่พระสันดรนาอ่อนซ้อนทิวทัศน์ถูกสถานแถวที่ พระยินดีได้ฟังแล้วก็เลยลาตั้งท่าขอบพระคุณหลวงตาก้มกราบลาเพียนภายเสสายอย่างเดือ ลงจากเนินถึงหวยข้าวสวยพระลาดมืนบืนสลนสเลือกลมสมสู่กงกุย จนว่าได้ห้องโอยโอยอดเจ็บแอว โอ้โอ้โอ้เป็นอารมณ์ส้มแซวในสาสายทงเปียง เก็บเอาเองอย่าหวานผู้พันบังป่าแดกแยกเบื้องอาทิตย์กลางตะวันขึ้นดอกว่าสวย เกือบสิมุดมอดมวยโอ้สวยให้จริงจริงขอผู้หญิงละนอกูหาเอ้ย ก็แสนกลัว จังเป็นตันหาอมคุ้มใจมัวมืดเปรียบเสมือนหมอกมวนมัวมุ่งบ่หงเห็น เท่าสิตายก็บ่เว้นดอกหูเด่นเห็นประจักษ์สร้างทนอของมักแม่นสิตายก็ยอมแล้ว มืดสู่แนวเก็บเมียนแล้วหมุนเวียนเคลื่อนที่จอละเลียนเยินก็เดินเข้าป่าพู ง ถึงเขตสองดงป่าไผ่นามีนานากกกอดก็กันเป็นสัน เท่าวันเกี่ยวนกเกี่ยวย้อยย้อยย้อนเป็นมาลิงติงตอนดอกย้อมนัวก็ทั่วแดน ดอกดูดวนเดียลันดาดดูสวยแสมนุ่มสาวพองจวนจันคุ้มนะเข่งคอมไข่ก็เข่งไข่ต้นมักคาคุ้มขับขาดอกคมไม่มูคะแนนต้นสร้างนาวดอกแนวมูสมุนไพร จังว่าแพ่งพวยผานั้นปากเปื่อยเป็นภูมิ อมคุมหอยก็ตรงติงตีนตั้งโอนต้นเต้นดอกหังมิมกะย้อนแกวน แต่นต่อเพิงดอกแมงพัวผู้มาเลือน บินบอยบนดอกวายวนเวียนตอง ตอมตามใต้ต้นตัวตาตีแตนต้อยตองดอกตีนใต้กะต้อยตอง ตูขมาเต้นพันลมคุบพังแตนมือขวาตบก็ต้อยตาเต็มตั้ง แตนตำตองตาพามตอดต้อยตาปูดเป้านกตึงต่อทอมักตัว มือหนึ่งหุ่มตาตุ้มมันเตะต่อมือหนึ่งงอมาคำเบิ่งตาแตนตอง พระมโนลงห่องหามึงเอ้ย โพดสวยนี่แต่จังไรอภิตอดวางเอินกูบองนี่มาตอง ต่อยกะตา โอ้ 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 น้อง ตอนนี้สาลูกเฝ้าบ่อยากเล่าไปหลายเสียเวลาคุณยายผู้อยากฟังกันนาง กันสิจาหมดเจียงอันเฟื่องไฟไม่ป่าพลนาบ่ทวนก็ไล่ล้วนมากมี เพิ่นจังได้ก้าวชี้ดอกเอื้นว่ามหาพุนแปลว่าแนวไพศาลใหญ่มหันพันสูง สัตว์ในดงแดนนี้หมูหมีชะนีป่าทั้งหัวควายสร้างมาดกมาเม็นก็มังมือมากหมูเก่งนกกวางป่าเสือเสียงหัสดีลึงนกนกใหญ่ปานพญาสาง บ่จากน้ำมังอยู่ตามทางพ่อพามสัตว์ในป่ามาพานมีตรการลากล่อนดอกจนเดินอ่านบ่ไหว สู้สกเข่าป่าไม่นกมุงใสพระสันด น ถึงยามโน้นก็เปลี่ยนแฟนดอกอูถึงปลายไม้ จังว่าหลายวันใดแต่เดินไปทวนที่ตั้งแต่จากฤาษีได้เจ็ดวันผ่านพ้นก็ถึงมองปองหมายเมื่อนั้นพามลวงใหญ่ดอกฮอนเดินเนินสวรรค์ อาศจรรย์งามงูดดังพระฤาษีตาน ภูมิสถานแถวนี้เขียวขจีดอกไม้ป่าสีหน้าหน้าหลากแย้มดังหินแต้มแต่งประดับ เหลียวเบื้องทางนั้นหน้าเป็นสาดอกบัวหลวงเมื่อทั้งปวงคือคำดังพระฤาษีเว้า โชคของเราจริงแจ้งบ่เสียแห่งที่มนป่าอ้อนั่นแม่นศาลาของพระเวทแน่แน่นกจริงแท้อิ่มกะใจ เมื่อนี้เขาบ่ได้ตะเวนบายผิดยามเลิกบ่งามรอวันหลังจังสิไปตอนเช้า ตอนนี้นางมัทสีเจ้าสิกลับมาจากป่ามันกะบ่เป็นทาลูกกับแม่อยู่พร้อมสิยอมได้ก็จังใด มืออื่นสอยนางเข้าป่าไม่นกสากรจังไปขอบ่มีแนวขวางคอจังสิลอยมันแจ้งจึงจัดแจงนอนเล่นใจเย็นเย็นท่ามือไม่ สองกุมารซ้ำลูกไก่ลอยเปอร์เซ็นต์จะต้องได้ดอกโดยแท้แน่นอน จบบทบาทสิพักหอนก่อนไว้ยุติกามีแปดสิบประคาถาสิไว้ปงลงเรื่อง มหาพลสุดเสียงจบสำเนียงบัดหอดดานคอยถ้าฟังกันกุมารดาวสานพักไว้ เสียลงแล ก่อนเลย